สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันว่า การ์ดผีดำหรือว่าการ์ดไม้โยกเยก จะแรงกว่ากันสำหรับสาย Soul Destroyer นะครับ ตอนแรกผมจะทำ3ดาว มีทั้งหมดขาดอีกแค่3ใบ แต่ว่ามีคนมาค้านว่าอย่าทำเลยเสียดายตังค์ ก็เลยทำให้แค่2ดาว เดี๋ยวจะเทียบกับโยกเยก2ดาวให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาเวกขึ้นไปให้เป็น2ดาว เวก ไปไหนวะอันนี้ 1 2 3ครับ ตอนนี้เป็น1 2ดาว แต่นี้เป็น2ดาวเลเวล15นะครับ เดี๋ยวผมทำให้เป็นเลเวล15เหมือนกัน อ้าว แสดงว่าย่อยออกมาได้เสร็จคืนไม่ครบ มีคนบอกว่าครบโดนหลอกแล้ว เสียได้ตังค์เสียตังค์เลย ย่อยไปไหนดี ย่อยธาตุลมนะครับ มันไม่ค่อยได้ใช้ เอ้ย ถูกอ่านปะ โอ้หายไป น่าจะหายไปเกินครึ่งอะครับ โดนหลอก <laughs> ก็จะเป็น13 14 15นะครับ ก็จะเป็น2ดาวเลเวล15เท่ากันละ ผมก็จะ test ใส่ตัว dummy นะครับ จะได้ไม่ <coughs> อันนี้คือยังไม่ใส่การ์ดนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมต้องดูเฟืองก่อน มีโคเวอร์ลอดทำให้มันแกว่งนะครับ ใส่แค่นี้พอ 626540 640108 อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ใส่การ์ด พอใส่การ์ดไปก็จะเป็น ผมใส่ผีดำก่อนนะครับ 652754 ตอนนี้เห็น 652754 มากที่สุดอยู่นะครับ มันน่าจะขึ้น 652 ทีหนึ่ง 653702 คิดว่า 653702 น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ นานๆขึ้นทีด้วย 650,000 เนี่ย งั้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นการ์ดมายกเยก แทนผีดำนะครับ เหมือนผีดำจะแรงกว่าหรือเปล่า ครับยังไม่ถึง65ยังไม่ถึง650,000รอดูไปครับ 654156 56 249 653 654ยังไงมายกเยกก็แรงกว่าครับ 655 ขึ้น65บ่อยกว่า ตัวการ์ดผีดำแน่นอนครับ สรุปว่า เสียตังค์ฟรีครับ bye bye นะครับผีดำ ใครอยากใส่ผีดำใส่ไปเลยครับ เห็นหลายช่องบอกให้ใส่ผีดำตามสบายไม่ใส่ครับ ลาก่อนผีดำ เอา unlock ใส่เข้าไปที่เหลือก็อันนี้เอาไปขาย ลาก่อน ที่เหลือย่อยให้หมด เสียตังค์โดยใช่เหตุนะครับ อย่าหาทำนะครับ ผีดำ สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ